เพราะเราจะมาถึงเรื่องซึ่งเมื่อวานนี้หลายท่านเครียดแต่ผมก็บอกว่าอย่าไปเครียด เหลืออีก3นัดเท่านั้นเองฟุตบอลโลก
ค่ะ
ถ้านับจนถึงจากนี้เป็นต้นไป ถ้านับเมื่อวานเนี่ยเหลือ4นัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ ได้เห็นท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะ เป็นคำแถลงเลยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ประเด็นที่1ยืนยันว่าการกีฬาทำถูกต้องตาม MOU กับกสทช.ทุกอย่างแน่
เศรษฐกิจเรื่องของวิกฤต
กสทช.นี่เน้นย้ำว่าทำผิดฝ่าฝืน
ค่ะ
ท่านผู้ว่ายืนยันว่าทำถูกต้องแต่
ค่ะ
ไอ้ที่ท้วงติงอะไรมาอะไรที่ทำได้ก็พยายามหาทางแก้ไขอย่างเช่น
ที่กสทช.อยากจะให้เพิ่มช่องทางในการรับชมฟุตบอลโลกทาง IPTV เนี่ยกกท.ก็ประสานไปกับทาง True นะได้รับคำตอบกลับมาว่าไม่ขัดข้องถ้าจะมาร่วมกันถ่ายทอดด้วย
ท่านผู้ว่าบอกว่ายังไง
ดังนั้นในเกมรอบตัดเชือกไปจนถึงรอบชิงอันดับ3แล้วก็รอบชิงชนะเลิศก็คือรวมทั้งหมด4นัดเนี่ยค่ะประชาชนจะสามารถรับชมเกมผ่านกล่อง IPTV อื่นๆได้
นั่น พอประกาศอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนทุกเซอร์ ด่วน
นะคะ
IPTV ดูบอลโลกได้ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปหมายถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาตี
ค่ะ
2อาร์เจนตินากับโครเอเชีย4นัดมันต้องเข้าใจว่าอย่างนั้นใช่ไหมน้องไบร์ท ดร.ก้องศักดิ์บอกการถ่ายทอดฟุตบอลโลกยังต้องเป็นไปตามเงื่อนไขกสทช.ซึ่ง ของการกีฬา
ที่ทำเอาไว้กับฟีฟ่าค่ะเพื่อป้องกันปัญหาสัญญาณรั่วไหลซึ่งจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์การถ่ายทอดฟุตบอลโลก
เท่าครับอันนี้ก็
และ
บริษัทไหนที่มีความประสงค์จะร่วมการถ่ายทอดสดเกมบอลโลกตั้งแต่รอบรองชนะเลิศเป็นต้นไปเนี่ยติดต่อและประสานงานมาได้เลยที่กกท.การกีฬา
มี2ประเด็นประเด็นที่1ดร.ก้องศักดิ์ ถ้าพูดถึง IPTV กับ MOU ที่ทำกับกสทช.
อย่างที่น้องนิกบอกเลย
เรื่องฟีฟ่าเรื่องสัญญาณรั่วมันไม่เกี่ยวกัน คนละเรื่อง
ค่ะ
อันนั้นแก้ไปแล้ว โดยการหยุดการส่งสัญญาณดาวเทียมผ่านระบบ C-band
ที่เป็นจานตะแกรงดำอะค่ะ
กสทช.ก็แก้ให้แล้ว
ค่ะ
โดยที่ไม่มีปัญหาแล้ว มันคนละเรื่องกับ MOU กับทางด้านของกสทช.ซึ่ง must have กับ must carry must carry ก็คือ IPTV นี่ที่เป็น must carry ท่านผู้ชม แต่ท่านบอกนี่ผมเริ่มตังหงิดแล้ว บริษัทไหนมีความประสงค์จะร่วมถ่ายทอดตั้งแต่รอบรองก็คือเมื่อคืนนี้เป็นต้นไปติดต่อประสานงานไปที่การกีฬา ผมเอ๊ะ อ้าวไหนบอกให้ถ่าย ในเวลาต่อมามันอย่างนั้น ปรากฏว่า AIS เขาแจ้งเนี่ยน้องไบรท์
คือเขาบอกว่าเนื่องจาก Superboard Brand Network หรือ SBN ผู้ให้บริการ AIS Playbox ซึ่งได้รับอนุญาต IPTV จากกสทช.เนี่ยค่ะคือยังไม่ได้รับแจ้งการยกเลิกคำสั่งศาลทรัพย์สินทางปัญญาก็คือเป็นคดีที่กลุ่ม True ฟ้องที่ศาลทรัพย์สินสั่งห้ามมิให้บริษัทถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลโลกคือยังไม่ได้มีการแจ้งยกเลิกคำสั่งนั้นของศาลดังนั้น AIS จึงยังไม่สามารถจะถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลโลกได้ในขณะนี้
อ้าวแล้วยังไง AIS Playbox ก็คือ SBN เนี่ยเป็นหนึ่งใน IPTV
ค่ะ
ซึ่งรับอนุญาตจากกสทช.รายใหญ่ๆก็จะมี AIS Playbox
ค่ะ
Free Broadband
ใช่
NT
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นแล้วมีเจ้าอื่นๆมันต้องถามเอ๊ะแล้วเจ้าอื่นเป็นยังไง ปรากฏว่าทุกเจ้า IPTV ได้รับหนังสือจากการกีฬา ในทิศทางเดียวกันท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เอกสารหลุดเป็นจดหมายจากการกีฬา ส่งไปที่ผู้ให้บริการ IPTV ที่รับอนุญาตจากกสทช.กรณีนี้ส่งไปที่ SBN เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ผมต้องใช้คำว่าอ้าวเฮ้ย
อืม
มันยังไง ปรากฏว่า ท่านผู้ชม ในเอกสารซึ่งที่ปริ้นมาให้ผมอ่านไม่ออกจะทำยังไง
ค่ะ
ทำไมส่งมาแบบนี้
คือบอกว่าในหนังสือเนี่ยค่ะเขียนว่าถ้าท่านมีความประสงค์จะร่วมถ่ายทอดขอให้ท่านเสนอสิทธิประโยชน์ตามความเหมาะสมให้กับกกท.ภายในวันที่13ธันวา
นี่ข้อที่หนึ่งนี้
ค่ะ
ตามที่การกีฬา ได้รับลิขสิทธิ์ บอลโลก โดยขณะนี้เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ4ทีมสุดท้าย เพื่อให้ประชาชนชาวไทยรวมถึงผู้ด้อยโอกาสมีโอกาสรับชมอย่างทั่วถึง ซึ่งเป็นกีฬาที่ประชาชนสนใจได้รับความนิยมด้อยโอกาส
ค่ะ
การนี้
กกท.ขอแจ้งให้ทราบว่าถ้าท่านประสงค์จะร่วมกันถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกกกท.ขอให้ท่านเสนอสิทธิประโยชน์ตามความเหมาะสมให้กับกกท.ในการที่จะร่วมการถ่ายทอดสัญญาณการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
โดยให้เสนอภายใน
13 ธันวาคม
เมื่อวานนี้
รายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วย
ต้องเสนอไปภายในเมื่อวาน
ใช่
และรายละเอียดที่แนบมาท่านผู้ชม
ลองดูนะคะ
คิด4นัด22ล้าน
ใช่โดยจะแบ่ง
แปลว่าแต่ละเจ้าเนี่ยจ่าย22ล้านเหรอถ้าจะถ่าย4นัดอ่ะ
ใช่
แบ่งออกมายังไงอ่ะ
แบ่งออกเป็นถ้าเป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศเนี่ย4 ล้านต่อแมตช์ก็คือจำนวน2แมตช์ใช่ไหมคะ
เมื่อคืนกับวันนี้
ค่ะการแข่งขันรอบรองชนะเลิศก็คืออันดับ3เนี่ย6 ล้านต่อแมตช์อันนี้ก็1แมตช์แล้วก็รอบชิงค่ะ8 ล้านบาทต่อแมตช์จำนวน1แมตช์รวมทั้งหมดก็คือ22 ล้านบาท4นัด
พอผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บหลายท่านถามมาตกลง ผู้ว่ากกท.บอกทรูยอมปล่อยให้ IPTV ถ่ายทอดบอลโลก ผมบอกได้ทันทีอด ไม่มีทางหรอก
ต้องจ่าย 22 ล้าน
หนึ่ง เวลาประกชั้นชิด
ใช่ค่ะ
ข้อที่สอง คิดเงินแบบนี้
ค่ะ
22 ล้าน บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ ก็จะเอาประโยชน์ไปใช้ถ่ายทอดออกอากาศมันก็ต้องจ่ายสตังค์ไหม ผมต้องย้ำกับท่านผู้ชมไม่ได้เข้าข้างใคร ทำไมกสทช.ถึงสั่งให้ IPTV ออกอากาศ IPTV เนี่ยถือเป็นผู้รับอนุญาตจากกสทช.ประการที่ 1และเขาออกอากาศคือพฤติกรรมคนดูทีวีเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
บางคนดูทีวีดิจิทัลผ่านก้างปลาหนวดกุ้ง
ค่ะ
บางคนดูผ่านเคเบิล
ค่ะ
บางคนดูผ่านดาวเทียม
ค่ะ
คนที่ดูผ่านจานดำอดดูไปแล้ว ถูกไหม
ค่ะ
แต่บางคนเขาดูผ่าน IPTV แปลว่าที่บ้านเขาไม่ได้ติดเสาหนวดกุ้งก้างปลา ถ้าจะต้องไปซื้อมาเพิ่มแปลว่าต้องเสียเงิน ก็คือพฤติกรรมปกติของเขาเขาดู IPTV ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ท่านี้ ถามว่าบอลโลก IPTV ถ่ายทอดคือถ่ายทอดแบบไหน ช่อง 3 ช่อง 24 ช่อง 7 ช่องวัน ออกอากาศยังไงก็ตามนั้น
อืม
ณเวลานั้นมีบอลโลกก็ตามนั้น
ค่ะ
เอามาถ่ายทอดซ้ำก็ไม่ได้
ค่ะ
ไปเปิดช่องใหม่ให้ดูก็ไม่ได้ ไฮไลท์เอามาออกพิเศษก็ไม่ได้ ไม่เหมือนกับกรณี True Vision
ค่ะ
True Vision เนี่ยเปิดช่องพิเศษ2ช่องเลย ดู high def ความคมชัดสูงไฮไลท์ก็มี ถ่ายซ้ำก็มีอันนั้นเพราะเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ได้จากการกีฬา300 ล้านถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
มันต่างกันตรงนี้ นี่คือ IPTV ทีนี้ จะไปเก็บเขา4 นัด 22 ล้านเนี่ยท่านผู้ชม ทรูเนี่ย สนับสนุนเท่าไหร่
300 ล้าน
300 ล้าน
ค่ะ
แบ่งเป็นกรณีลิขสิทธิ์ ฟรีทีวีก็คือกรณีทีวีดิจิตอล
ค่ะ
ซึ่งไม่ผูกขาด
ค่ะ
200 ล้านจำได้ใช่ไหม ที่การกีฬาเคยเอามาให้ดูเลย200 ล้านก็คือกรณีออกอากาศแบบไม่ exclusive ซึ่งทรูเลือกก่อน32 แมตช์
ค่ะ
ที่เหลือ ทีวีต้องไปแบ่งกันแล้วตอนหลังไปเกลี่ยมาให้อีก16 แมตช์ที่ให้ถ่ายคู่ขนานกับทรู
ค่ะ
100 ล้าน จ่าย IPTV และ OTT
อืม
และอันนี้ทรูเคยมีหนังสือ ไปถึงผู้ประกอบการ IPTV จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเขาได้ลิขสิทธิ์จากการกีฬา Exclusive Exclusive แปลตามตัวคือเฉพาะตัวผูกขาดกีดกัน เจ้าเดียว และเป็นเหตุให้เขาไปฟ้องศาลได้ถูกไหมน้องไบร์ท เท่าไหร่นะ100 ล้าน
ใช่ใช่ค่ะ
100 ล้าน64 แมตช์
ค่ะ
ทำได้ทุกอย่าง ออกอากาศซ้ำก็ได้ แล้วถ่ายตั้งแต่ต้น แล้ว4 นัด ออกอากาศเหมือนทีวีทั่วไปเลย
22 ล้าน
แล้วน้องคิดว่าเขาจะจ่ายไหม
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้กสทช.จะว่าอย่างไร ที่ท่านประธานกสทช.เคยบอกเอามาให้ IPTV ถ่ายแล้วไม่เรียกคืน600 ล้าน ที่อาจารย์พิรงรองบอกว่าไม่ได้
ยังไงก็ต้องเรียกคืนใน600 ล้านเพราะว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้วคือผิดสัญญาไปแล้วอะค่ะผิด MOU ไม่ใช่ผิดสัญญาผิด MOU กับกสทช.ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นจบ ไม่ได้ดูหรอก IPTV
ค่ะ
จากนี้เป็นต้นไปรอดูคู่ชิงชนะเลิศว่าใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกของประเทศไทยน้องไบรท์ ของประเทศไทยนะน่าติดตามจริงๆพอนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ อย่างที่บอกนะครับ การถ่ายทอดที่เรียกว่าเป็น must carry แปลว่าพฤติกรรมปกติเขาดูยังไง
ก็ต้องได้ดูอย่างนั้น
ถูกไหม ก็ต้องได้ดูอย่างนั้น มันไม่ได้ทำให้กล่อง IPTV ไปหาสมาชิกเพิ่ม แล้วบอกคุณมาดูสิฉันมีบอลโลก เขาดูอยู่
ค่ะ
ที่หาสมาชิกได้เพิ่มชัดเจนก็คือ True Vision
ค่ะ
น้องไบรท์เพราะ มีความคมชัดสูงทุกคู่ มีไฮไลท์ มีการออกอากาศซ้ำนึกออกใช่ไหม อ่ะแต่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไง 7:45 น.เครียดใช่ไหม ทานข้าวหรือยัง